สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปาก็จะมาแบ่งปันวิธีการทำช่อดอกกุหลาบใบเตยแบบใหม่ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะจะเป็นการทำแบบดอกบานใหญ่ในลักษณะนี้ค่ะ สวยงามทำง่ายมือใหม่ก็สามารถทำได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะก็จะมีใบเตย กรรไกร ตัวแม็ก ฟอลลาเทป และทางมะพร้าวค่ะ ในส่วนของทางมะพร้าวนะคะ เราจะทำตรงส่วนของก้านหลักนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นลวดทำดอกไม้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ตามความสะดวก โดยจะใช้ความยาวของก้านอยู่ที่ สามสิบเซนติเมตรค่ะ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนระยะได้ตามความเหมาะสมนะคะ และต่อไปนะคะในส่วนของใบเตยนะคะ ในคลิปนี้ก่อนที่เพื่อนๆจะนำใบเตยมาพับเป็นดอกกุหลาบนะคะ ให้เพื่อนๆนำใบเตยไปผึ่งลมให้ใบเตยมีความอ่อนหรือว่านิ่มก่อนนะคะ วิธีการทำในลักษณะนี้หลักๆเลยจะทำให้ใบเตยพับง่าย ใบไม่แตก เหมาะมากๆสำหรับมือใหม่หัดทำหรือว่าคนที่ยังทำไม่คล่องค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะใช้ใบเตยในการทำดอกกุหลาบนะคะ ทั้งหมดสามใบ แล้วก็อีกหนึ่งใบนะคะ จะใช้เพียงครึ่งใบในลักษณะนี้ เราจะทำตรงส่วนของใบเลี้ยงหรือว่ากลีบในลักษณะนี้ค่ะ โดยจะตัดความยาวนะคะอยู่ที่ ยี่สิบเซนติเมตร จำนวนหนึ่งใบนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มพับกันเลยค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆนำใบเตยใบที่หนึ่งมาก่อนเลยค่ะ จากนั้นนะคะ หันฝั่งสี่ด้านนวลเข้าหาตัวค่ะ ต่อไปเว้นระยะตรงส่วนของก้านนะคะ อยู่ที่สองนิ้ว จากนั้นนะคะ ตรงส่วนของมุมด้านบนที่เราได้เว้นไว้นะคะ ให้เพื่อนๆพับหักมุมไปทางด้านหลังให้ปลายใบเตยชี้ไปทางด้านขวาในลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ พับฝั่งซ้ายไปขวาให้อยู่กึ่งกลางสันของใบเตยค่ะ จากนั้นพับมุมด้านบนให้ทับมุมด้านล่างค่ะ และหมุนจากซ้ายไปขวาสองรอบ หมุนให้ได้ระยะแคบมากที่สุดให้เป็นลักษณะใจกลางดอกค่ะ และเมื่อครบสองรอบแล้วนะคะ บังคับมุมด้านบนตรงส่วนนี้ให้เป็นลักษณะมุมสามเหลี่ยมเล็กๆค่ะ จากนั้นนะคะ พับหักมุมตรงส่วนด้านบนตรงนี้ไปฝั่งตรงข้าม พับหักมุม หมุนซ้าย ไปขวา บังคับมุมด้านบนให้เป็นลักษณะมุมสามเหลี่ยมอีกเช่นเดิม แล้วก็พับหักมุม หมุนซ้าย ไปขวา บังคับมุมด้านบน พับหักมุม หมุนซ้าย ไปขวา ทำในลักษณะเดียวกันแบบนี้ละค่ะ วนไปเรื่อยๆจนกว่าปลายใบเตยใบที่หนึ่ง จะมีความยาวเหลืออยู่ที่ สี่นิ้วค่ะ พับหักมุมแล้วก็หมุนวนไปในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ และเมื่อปลายใบเตยเหลือความยาวอยู่ที่สี่นิ้วแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการต่อปลายใบโดยวิธีการ นำใบเตยใบที่สองมาเลยค่ะ จากนั้นตัดส่วนที่แข็งจนเกินไปออก โดยการตัดเป็นมุมเฉียงเพียงเล็กน้อยในลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ต่อปลายใบนะคะ ตรงฝั่งที่เราตัดสอดเข้าไปตามแนวใบที่หนึ่งของเขาเลยค่ะ ดันเข้าไปให้ลึกกันหลุดค่ะ ให้ใบเตยทั้งสองใบขนานกันในลักษณะนี้ จากนั้นก็บังคับมุมด้านบนตรงส่วนนี้ให้เป็นลักษณะมุมสามเหลี่ยมอีกเช่นเดิม จากนั้นก็พับหักมุมไปฝั่งตรงข้าม พับหักมุม หมุนซ้ายไปขวา และบังคับมุมด้านบนให้เป็นลักษณะมุมสามเหลี่ยมอีกเช่นเดิม จากนั้นก็พับหักมุม หมุนซ้ายไปขวา ทำในลักษณะเดียวกันแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆจนกว่าปลายใบเตยใบที่สองจะมีความยาวเหลืออยู่ที่สี่นิ้วค่ะ พับหักมุมแล้วก็หมุนวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ และเมื่อปลายใบเตยใบที่สองเหลือความยาวอยู่ที่สี่นิ้วแล้ว ต่อไปนะคะเราจะทำการต่อปลายใบเตยใบที่สามหรือว่าใบสุดท้ายนะคะ โดยวิธีการเดิมค่ะ ก็คือตัดส่วนที่แข็งจนเกินไปออก จากนั้นก็ตัดเป็นมุมเฉียงเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็สอดปลายใบต่อเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็จับใบเตยทั้งสองใบให้ขนานกันอีกเช่นเดิม และพับหมุนวนไปในลักษณะเดิมค่ะ และในส่วนของความยาวใบสุดท้ายนะคะ เราจะเหลือความยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วค่ะ และเมื่อเหลือความยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการเก็บปลายใบตรงส่วนนี้ด้วยวิธีการพลิกตรงส่วนของก้านเขาขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะ พับหักมุมตรงส่วนนี้เข้าไปหาฐานคอดอก โดยการพับเข้าไปให้ชิดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นพับหมุนวนไปเรื่อยๆค่ะ ให้ชิดฐานคอดอกมากที่สุด จนกว่าปลายใบเตยใบสุดท้ายจะเหลือความยาวอยู่ที่สามนิ้วนะคะ พับหักมุมแล้วก็หมุนวนไปเลยค่ะ วิธีการทำในลักษณะนี้นะคะ จะทำให้ดอกของเรากระชับ ดอกของเราจะไม่ดีดออกค่ะ และเมื่อปลายใบเตยเหลือความยาวอยู่ที่สามนิ้วแล้วต่อไปนะคะเราจะทำการเก็บปลายใบตรงส่วนนี้ด้วยวิธีการบีบปลายใบเตยให้เป็นลักษณะแบนๆและหมุนรอบฐานคอดอกด้านตรงจนสุดปลายใบค่ะ เมื่อสุดปลายใบแล้วใช้แม็กเย็บค่ะ เมื่อได้ในลักษณะนี้แล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็จะตัดตรงส่วนของก้านนะคะให้เหลือความกว้างของก้านนะคะอยู่ที่ สามมิลค่ะ เนี่ยค่ะ และเมื่อได้ขนาดของก้านในลักษณะนี้แล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาทำตรงส่วนของใบเล็กๆในลักษณะนี้นะคะ วิธีการทำค่ะเราก็นำใบเตยตรงส่วนของปลายใบที่เราได้ตัดเตรียมไว้แล้วนะคะจากนั้นก็พับครึ่งค่ะหันฝั่งด้านเงานะคะเข้าด้านในแล้วก็พับครึ่งในลักษณะนี้ จากนั้นนะคะหันปลายแหลมเนี่ยค่ะที่เป็นปลายใบตรงนี้เข้าหาตัวแล้วตัดให้เป็นลักษณะมุมเฉียงในรูปแบบนี้โดยโดยการตัดเข้าไปให้อยู่ ตรงส่วนของสันของใบเตยแต่ว่าระวังเพื่อนๆอย่าตัดให้โดนนะคะเราจะเหลือตรงส่วนของสันไว้ ตรงส่วนของระยะด้านปลายจนถึงมุมที่เราตัดนะคะเพื่อนๆเว้นระยะเอาตามที่เราชอบเลยค่ะ จะชอบตรงส่วนของใบกลีบที่เป็นใบใหญ่หรือว่าใบเล็กตรงนี้เอาตามที่เราต้องการเลย เนี่ยค่ะตัดแล้วก็เว้นตรงส่วนของกึ่งกลางตรงนี้ไว้เหมือนเดิมนะคะจากนั้นก็ตัดยาวเข้าไป จนกว่าจะสุดความยาวของใบเขาเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ และจากนั้นนะคะเราก็จะนำตรงส่วนของดอกแล้วก็ทางมะพร้าวนะคะที่เราได้เตรียมไว้ตรงนี้ประกอบเข้ากันโดยการสอดด้านปลายนะคะเข้าไปตรงกึ่งกลางของดอกดันเข้าไปให้ลึกกันหลุดค่ะค่อยๆหมุนเข้าไปค่ะ เมื่อได้ระยะตามที่เราต้องการแล้วนะคะต่อไปเราก็นำฟอลเทปมาพันติดเลยค่ะ ระยะในการพันนะคะเราจะเริ่มจากด้านใต้ฐานคอดอกเลยค่ะ ค่อยๆพันเก็บมุมหมุนบนไปนะคะ ระยะในการพันนะคะปัจจะไม่เน้นเพราะว่าจะขึ้นอยู่กับ ระยะความต้องการของเราว่าเราจะใส่ตรงส่วนของมุมใบให้อยู่ระยะตรงส่วนไหนนะคะเอาตามที่เราว่าเหมาะสมเลย นะคะก็พันเก็บมุมวนไปเรื่อยๆแต่ว่าในส่วนของปลายปัจจะเว้นระยะไว้อยู่ที่ห้านิ้วค่ะ เมื่อได้ระยะตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ประกอบใบเข้าไปได้เลย จากนั้นก็พันฟอลลาเทปเลยค่ะ พันไปจนกว่าจะสุดความยาวของก้านเลยนะคะ เมื่อสุดความยาวของก้านแล้วก็ตัดฟอลลาเทปออกได้เลยค่ะ นะคะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของช่อดอกกุหลาบใบเตยในรูปแบบใหม่ค่ะ สวยงามแล้วก็ทำง่ายมากๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ